ร้อยสิบไมล์ห้าสามสองเปิดน้ำมันเปิดนะครับเดินแท้สู่ลูกเต็มที่ซ้ายขวาเปิดน้ำมันยางร้อยยี่สิบห้ากิโล เอารถเข้าสนามเปิดจ่ายน้ำมัน แรงต่อด้วยครับ เอ็น จี โอ Racing Thailand dot com ครับ วันละร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับวันละร้อยสามสิบเก้าขอความร่วมไม้ร่วมมืออย่าไปดูในเว็บเถื่อนเลย เว็บเถื่อนเขาคิดเราร้อยหนึ่งภาพแสงสีเสียก็ไม่ชัดนะครับต่างกันสามสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับให้พวกเราร่วมแรงร่วมใจเป็นกำลังใจให้กับคนโรงงานด้วยนะครับสมัครใจวันละร้อยสามสิบเก้า นะครับฝากไว้ด้วยเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น จี โอ racing thailand dot com นะครับ
บรรยากาศตอนนี้ใน parc fermé นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นในจอ live streaming หรือว่าจอ โปรเจคเตอร์นะครับ ก็จะเป็นความพร้อมของแต่ละทีมในรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นนี้ ราชาทอง เออ ทุกสนามเนี่ยราชาเนี่ยบอกไม่รู้จะแข่งกับใครแล้วเออ นะบอกได้คำเดียวเลยลมแรงๆแบบนี้ ไม่ผ่านดังแน่ราชา แล้วจะบอก นานๆจะออกมาฉาย และที่นี่นะช่างคูณบอกไว้เลยนะที่นี่บุรีรัมย์ไม่ใช่โคราช เออของถึงหรือเปล่ามาดูกันหน่อย โอ้แล้วแข่งตอนกลางวันแบบนี้ด้วย พัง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  อ่ะ มังสีโสนะช่างคูณนะ
มิสเตอร์โชคครับ ช่างโชคสุขุมวิทครับ ช่างโชควัชนะ อีบอนเฟิร์ส Honda Dash Super Open หนึ่งร้อยกิโลกรัม
เริ่มตั้งแต่บอลกลางครับไม่มีรีรอครับ โอ้แล้วเจอใครไม่เจอครับ กระดูกชิ้นโตครับดูท่าทีดูทรงรู้เลยบอลนครนายกบอลธรรมดาครับ กิจธนชัยยังสบาย รถจากหมายเลขสองห้าสามครับเพชร มาแล้วครับสองห้าสามครับบอลนครนายกครับช่างโชคสุขุมวิท หกสองครับ อาร์ ซี วาย ทีม รวยเจริญยนต์เอาแล้วนี่ราคาดูเอาไว้ออกอยู่ มีรุ้นอ่า เปิดหัวไปเลยครับไม่ได้เกรงกลัวราคาไม่ได้เกรงกลัวบารมีหรือว่าได้แชมป์มากี่สนาม อ่าแต่ช่างโชคมาแบบนี้บอกเลยว่านานๆออกมาทีในกระดูกชิ้นโตพูดได้คำเดียวเลยว่า ไม่พร้อมไม่มาแน่นอนครับและใครเป็นใครไปไม่ได้จ็อกกี้คู่บุญ จ็อกกี้คู่ใจบอลนครนายกบอลบรรณา มาดูที่เวลาวันนี้ครับร้อยโล เดี๋ยวดูผลงานครับหกสิบเก้าจุดสี่สามเจ็ดครับบอลนครนายกในวันนี้ครับโชคโชคโชคมาแล้วจ้าหกจุดสองศูนย์สองครับ ช่างโชคสุขุมวิทหกสองครับโรงกลึงรวยเจริญยนต์ปิ่นเกล้า แม่แล้วก็มีเวลาให้ qualify ได้แค่สอง run ช่างคูณ อ่าบอกได้คำเดียวเลยว่า
มิสเตอร์โชครับ owner of Honda Dash Super Open EBON
แพ้ไม่แพ้ชนะชนะไม่รู้แต่เสื้อสองร้อยเก้าสิบบาทใช่ไหมครับคุณ <laughs> เอาละครับ ซ้อมไว้เวลาดีนะเป็น ครับผม ซ้อมเนี่ยมีเลขห้า
Next ครับต้นซาเล้งครับ
นายอาจารย์ร้อยเมตรนะ
Motorbike มิสเตอร์คูณสำราญมอเตอร์ครับ
โอ้ช่างโชคต่อเวลา run แรกครับบอลนครนายกไม่ได้เกรงกลัวเลยไม่ไว้หน้าเพื่อนอย่างต้นซาเล้งเลยเอาละเข็นรถมาแล้วเออ แล้วก็ติดเครื่องไปที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวดูอากัปกิริยาของช่างคูณได้เลยครับ จะเกาหัวเห็นแล้วเกาหัวอ่าเออ อ่า มาดูลำนี้ครับรถแข่งหมายเลขสองห้าห้าครับ เอาละครับสองห้าห้าครับช่างคูณราชา ข้อข้าง คิดอู่สงวนฉัตรครับ วงล้อหกศอกน็อตหนึ่ง ลงกลึงดำคลองเตยโชค ที บี พี สแลนเล โอซุกะครับเอาละฮะเดี๋ยวดูครับต้นซาเล้งครับสองห้าห้า run แรกครับพี่นนท์ สรวุฒิชับมงคลครับ ตัวขี่คู่บุญเลย อันน่ะ ไอ้ช่างคุณ เออดับอีกแล้ว โอ้โห เหนื่อยอีกแล้วอู้มีหน้าละไม่แปลกใจเลยที่ใส่รองเท้าวิ่งตลอด เออวิ่งเข็นตลอดเอาละ ช่างคุณซื้อเบอร์เพิ่มไม่ได้นะ <laughs> เอารีบแก้ไขครับรถน่าจะมีปัญหาครับ โอบีครับจ่อครับไปดูในสีหน้าให้หน่อยครับ ว่าสีหน้าเนี่ยตอนนี้เคร่งเครียดขนาดไหนครับโอบี เอาดูหน้าดูหน้า เอ่อปาดเหงื่อปาดเหงื่อหน่อย เออยังยัง เออตอนนี้ปาดเหงื่อนะพอวิ่งรถออกไปปุ๊บเกาหัว ซื้อเบอร์เพิ่มไม่ได้นะ สนามนี้ซื้อเบอร์เพิ่มไม่ได้นะไปซื้อเบอร์คนอื่นมาได้ไม่ได้นะโอเคไหมเราคุยกันรู้เรื่องแล้วนะแม่
พี่โน้ตครับ
ว่า
ล่าสุดในเว็บไซต์ครับบังตื่นอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว
ปล่อยแม่งเลย
เนี่ยแหละฮะแล้วแฟนคลับบังเยอะมากครับแหมบังปวดตั้งแต่บ่ายเลยวันนี้ บังบอกว่าคืนนี้แกเจอกูแน่ <laughs> เนี่ยแหละฮะ เอฟ ซี บังเยอะมากครับมีแต่คนรักบังครับ
เออปล่อยแม่งเลย
<laughs>
เอาไงราชาไหวไหมราชารันแรกติดเครื่องแล้วทุกอย่างอยู่ครบเครื่องสูบก็ยังอยู่ดีเขาเหวี่ยงก็ยังไม่ไปไหนมามาดูรันแรกครับนี่แหละช่างคูณครับราชาทองข้างสำราญมอเตอร์สปอร์ตกับท่าที่ชินตาก้มลงไปมองดูความละเอียดของตัวกีโอ้ต้นซาเล้งครับรันนี้รันแรกครับหกจุดศูนย์หนึ่งจุดสี่สามสองครับถือว่าไม่เร็วเลยทีเดียวครับหนึ่งร้อยเมตรสามจุดเก้า หกจุดสองหนึ่งหนึ่งครับอันดับสองครับแล้วก็ขึ้นมาเก้าหัวเก้าหัวแม่ปาดเหงื่อเก้าหัวอันดับสองครับสายหน้า หกจุดสองหนึ่งหนึ่งครับ
แม่ลีลาแกไม่ธรรมดาจริงครับพี่โน้ตครับสำหรับทางด้านราชาเอาละครับเต้นซาเล้งต้นซาเล้งเดี๋ยวเขาก็ลงมาเต้นหรอกพี่โน้ต
ต้นซาเล้งครับ โอตบายมีเตหนึ่งวัฒนานครครับต้นซาเล้ง
สุรธรรมมงคลครับช่างหนึ่งวัฒนานครครับหกจุดเก้าจุดสี่หกแปดครับแม่งมันอยู่ที่ประมาณหกจุดสามนะเด้งหกจุดห้าศูนย์สี่เลยครับ
ลำแรกครับ หกจุดห้าศูนย์สี่ ครับสำหรับทางด้านช่างหนึ่งวัฒนานครครับ
หกจุดครับหกจุดสี่สองครับถ่ายน้ำมันไว้รอปั๊มเฟืองสองห้าเติมพร้อมเติมเอารถเข้าปั๊มเฟืองหนึ่งถ่ายน้ำมันด่วน ไม่ใช่ครับ เอารถใส่แบบตลอห้าเจ็ดครับ
ฟรีสไตล์ครับรันแรกคันสุดท้าย ในรุ่นของมหาคิงร้อยโล อ่า สองจังหวะร้อยโล
สองสี่ครับวัฒนานครครับ ต้นซาเล้งครับ
เรียบร้อยครับ ออกไปแบบนี้ครับ เติมไม่ทันครับคันเร่งมันช่างห่อเหี่ยวซะเหลือเกิน
มิสเตอร์คูณครับราชาท่อข้างครับต้นซาเล้ง
เอาของไปทิ้งไว้ในเรือแล้วก็ไปอาบน้ำครับ
อ๋อแล้วก็บอกช่างว่า
อ่า
รอรับของกลับนะ
อ่า
สบายสบายไม่รีบ
อืม
เอาแล้วครับออกมาแล้วครับพี่โน้ตครับเดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นช่างอะไรครับที่ออกมาออกมาก่อนแล้วเห็นแวบๆ
อยู่ไม่ได้นะครับ
อ่ามาแล้วครับราชาราชา
ทางตาดูออกมาเห็นไหมไม่มีตาขาวเลยมีแต่ตาดำล้วนๆไม่แน่จริงไม่มาหรอก
อ่า
กันบุญ หลังสุดท้ายแล้วนะ ไม่มีสามลันเหมือนสนามอื่นนะ
เอาละช่างคูณบอกว่ารู้จักสภาไม่ดีครับ
เวลาแรกครับที่เวลาหกจุดสองหนึ่งหนึ่งครับอันดับสองยังไม่เป็นทางการครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพนะครับและนี่จะเป็นรันสุดท้ายในการนำทีมในอาณาจักรของเขาครับสำหรับมอเตอร์สปอร์ตครับทีมราชาทองคำ ออกดี อยู่บนเดิมครับ เป็นเวลาที่เรียบร้อยครับ เวลาที่ต้องทำลายนะครับ หกจุดสองศูนย์สอง เพื่อที่จะกลับมายึดตำแหน่งจ่าฝูง เอาง่ายๆ มีแค่ช้อยเดียวเท่านั้นครับ หกจุดสองหนึ่งหนึ่งไม่เพียงพอครับสำหรับวันนี้นะครับราชาทองคำ หกจุดหนึ่ง หกจุดหนึ่งครับเอาแล้วเลยนี่ หกจุดหนึ่งสามหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพนะครับทัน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 ทั
คดีจะพลิกซะแล้วครับพี่โน้ตครับ แม่
แล้วก็ต้องโอนแล้วครับสี่สิบเอ็ดเองสบายครับบอลนครนายกนะครับ
บอลนครนายกครับ
สองห้าเจ็ดหก
ชนะชัยเย็นสบาย
เรือเรือเจริญยนต์หนึ่งเท่า ตกเป็นอันดับสอง อยู่ที่วันนี้ครับใครใคร อยู่ที่วันนี้ครับ จะดับฝันใต้ลำทางหรือไม่ครับสำหรับบอลนครนายกวัฒนา เวลานี้ต้องทำแล้วครับหกจุดหนึ่งสามหนึ่งนะบอลนครนายก หัวห่างไปแค่คู่เดียวเองครับ
ครับผม
อันดับหนึ่งยังไม่มีคู่เดียว
อ่า
หลังแรกครับหกจุดสองเพียงพอแล้วตอนนี้ไม่เพียงพอแล้ว ยุบหัวห่างเขาไม่ได้แล้วตอนนี้ อยู่ที่อันนี้ครับสุขุมวิทหรือ ของชลบุรี ดูเวลาไปเร่งลงมาเลยครับ หกจุด เรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยครับหกจุดแปดแปดเก้า แพ้ที่แค่โคราช
ครับ
วันนี้ ให้พี่ๆน้องๆชาวบุรีรัมย์ได้เห็นว่า ของจริงของแท้เป็นยังไง
ของแท้
ของแท้ใช่แล้ว มาดูรันนี้ครับ ช่างหนึ่งวัฒนานครครับต้นสายลงมา
เอาละสองห้าสองครับ แม่ดูฮะ เป็นยังไงครับ แล้วก็ หกจุดสี่สามศูนย์ครับไม่เพียงพอครับพี่โน้ต ไม่ฮะสำหรับทางด้านช่างหนึ่งวัฒนานครครับ คันสุดท้ายครับ ขี่โดยต้นซาเล้งครับ
เต้นซาลง
ต้นซาเล้ง
รุ่นนี้เดือดครับอันดับหนึ่งอันดับสอง แลกกันหมัดต่อหมัด
ครับผม
แลกกับรันต่อรัน โอ้รถน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับรุ่นนี้
ตลอห้าเจ็ดไม่สารีบเอารถมาถ่ายน้ำมันครับ ด่วนด่วนเลยนะเพราะว่าตอนนี้ รถติดพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับตลอห้าเจ็ดไม่สาเจ็ดรีบ ไปถ่ายน้ำมัน
เชิญครับรันสุดท้ายครับของรุ่นนี้แล้วก็เป็นคันสุดท้ายของรุ่นนี้ครับ ช่างหนึ่งวัฒนานครอีกหนึ่งคันครับ สุรุชัดมงคลครับ ของดีคู่บ้านเมืองแปดริ้วของดีคู่บ้านศรีมหาโพธิ์ ไม่ธรรมดา นี่ขนาดส่งฟ้าคำรนมาคันเดียวนะถ้าฟ้าคำรามมาด้วยจะขนาดไหน เออทีหลังเอามาคันเดียวพอหัวไม่ปวดดี เฮ้ยแบบนี้สปอนเซอร์เห็นแล้วเซ็นยาวเซ็นยาว ทั้งคูณ หลังสุดท้ายครับท่านหนึ่งพัฒนา นี่นะฮะรถมีปัญหาครับ อ่าแต่ก็ไม่เป็นไรครับแชมป์อยู่ในทีมเดียวกันครับช่างคูณ ช่างคูณ โอซุกะแจ้งมาแล้วนะครับว่า หลังจากจบสนามนี้เอาไปถึงสองเดือนเลย ปฏิทินน่ะ
แชมเปี้ยนครับมิสเตอร์คูณราชาท่อข้างครับสำราญมอเตอร์สปอร์ตนี่ครับ
แม่
congratulation
เรียบร้อยครับจบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับรุ่นนี้ครับมหาขิงร้อยโล
ช่าง แชมเปี้ยนแชมเปี้ยน
สอง